สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะคะ แม่มดจะขอทำความเข้าใจกับทุกคนที่เปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ แม่มดเองตั้งใจที่จะทำช่องขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและคำแนะนำดีๆ ให้กับคนที่มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอความกรุณาคนที่จะแสดงความเห็นในคลิปนะคะ ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ แล้วก็การดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่มด สามารถติดต่อได้ที่ inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้แม่มดอัดคลิปในโรงพยาบาลนะคะ แม่มดน้อยป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาในคลิปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง ได้ยินเสียงล้อรถเข็น อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกตินะคะ แม่มดก็ขออภัยในความไม่สะดวกไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะกลับเข้ามาในหัวข้อของเรากันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ ในช่วง สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่าน สาม สำรับนะคะ ใช้ Everyday with Tarot อ่านในฝั่งของตัวคุณนะคะ After Tarot เปิดในฝั่งของเขาคนนั้นค่ะ และ Romance Angel ขอคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด อันนี้เขาหล่นออกมาแม่มดจะเลือกเขาเป็นใบแรกนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ให้ชาวราศีกุมภ์ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤศจิกายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ ใบแรกนะคะ Page of Pentacles ค่ะ Queen of Swords นะคะ Four of Cups ค่ะ Nine of Wands นะคะ The Chariot ค่ะ Page of Cups นะคะ Ace of Swords ค่ะ Seven of Wands นะคะ Four of Swords ค่ะ Seven of Cups นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกุมนะคะไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณนะคะได้ Page of Pentacles นะคะหมายถึงว่าตัวคุณเองนะคะอาจจะ เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเขาคนนั้นของคุณนะคะพูดง่ายๆว่าคุณเด็กกว่าเขาคนนั้นน่ะนะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเขานะคะแต่ชอบที่จะมีนิสัยเหมือนเด็กนะคะเป็นคนที่มีความจริงจังแล้วก็มั่นคงในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะการกระทำของคุณจะแสดงออกเหมือนกับว่าตัวคุณ เหมือนเด็กนะคะเหมือนคนที่ทำอะไรไม่จริงจังนะคะเหมือนคนที่ทำอะไรทำไปเล่นไปนะคะแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความจริงจังและเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ มี Queen of Swords เข้ามาด้วยนะคะแม่มดมองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีอดีตเจ็บปวดเสียใจกับความรักนะคะเป็นคนที่ ผ่านเรื่องราวความรัก ที่ไม่ดีมานะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองนะคะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้นะคะมี Nine of Wands เข้ามาด้วยนะคะตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องความรักมาเยอะนะคะคุณเจ็บมาเยอะในเรื่องของความรักนะคะคุณเองก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวและแก้ไขนะคะเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปนะคะ มีไพ่ที่แสดงถึงความรู้สึกออกมาสองใบนะคะคือ Four of Cups และ Four of Swords นะคะ ตัวคุณเองมีคนเข้าหาเยอะนะคะตัวคุณเองมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะนะคะมี Seven of Cups เข้ามาด้วยแต่คุณคิดว่าความรักที่มีอยู่ยังไม่ดีนะคะความรักที่มีอยู่ยังไม่ใช่นะคะคุณยังไม่พบคนที่คุณถูกใจนะคะตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ของการที่ต้องการใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะพักฟื้นนะคะเพื่อ ชาร์จพลังให้กับตัวเองเพื่อที่จะได้มีแรงกลับมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ คุณกำลัง ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะคะกำลังเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ตัวคุณเองมีความสงสัยนะคะอยากที่จะคุยแล้วก็เคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ให้ชัดเจนนะคะแม่มดมองว่า คุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะมีคนที่ชอบจริงจังอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขาก็ยังไม่แสดงความชัดเจนกับตัวคุณนะคะ มี The Chariot เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ จะเป็นคนที่อยู่ในราศีกรกฎนะคะ เป็นคนที่เกิดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเติบโตไปใช้ชีวิตอีกที่หนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่มีความลำบากในช่วงวัยเด็กนะคะ แล้วก็พยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรนเพื่อสร้างตัวสร้างฐานะขึ้นมานะคะ เขาเป็นคนที่มีทิฐินะคะ เป็นคนที่ชอบเอาชนะนะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูแข็งๆนะคะ เป็นคนที่ปากกับใจไม่ค่อยตรงกันนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกเขาไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกอะไรออกมาชัดเจนนะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วในใจเขารู้ดีค่ะ ว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณมากมายขนาดไหนนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็น Page of Cups นะคะ เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ เขานิสัยเหมือนเด็กนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดีนะคะ เขาเป็นคนที่มีนิสัยน่ารักนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือเป็นคนที่อายุมากนะคะ แต่ว่าทำนิสัยนะคะ เหมือนเด็กนะคะ เหมือนกับเวลาทำอะไรก็จะดูเหมือนกับไม่ค่อยจริงจังนะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดีนะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีค่ะ มีความอบอุ่นและอ่อนโยนเป็นอย่างมากนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ เขาอยากที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวคุณนะคะในฝั่งสถานการณ์ของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะขอไพ่เพิ่มในฝั่งเขาคนนั้นกันนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่เขาคนนั้นของชาวราศีกุมภ์ค่ะ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะ The Chariot เหมือนกันเลยค่ะ The Tower ค่ะ The Hierophant ค่ะ Queen of Cups นะคะ Knight of Pentacles ค่ะ Three of Pentacles นะคะ Page of Pentacles นะคะ Devil ค่ะ Page of Pentacles เหมือนกับตัวคุณเลยนะคะ Page of Wands นะคะ Eight of Cups ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีกุมนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกได้ The Chariot หมายถึงตัวแทนของราศีกรกฎนะคะ เป็นคนที่เกิดและไปใช้ชีวิตไปเติบโตอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นคนที่ในวัยเด็กนะคะ เขาจะพบความยากลำบากนะคะ เขาพยายามที่จะสร้างตัวนะคะ สร้างฐานะขึ้นมานะคะ เพื่อให้ทัดเทียมคนอื่นนะคะ เขาเป็นคนที่ปากกับใจไม่ค่อยตรงกันนะคะ เป็นคนที่มีทิฐิในเรื่องความรักนะคะ เป็นคนที่แข็งแข็งไม่ค่อยจะแสดงความรู้สึกในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แต่ว่าเขาพยายามที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ แต่เขาไม่เคยที่จะเอ่ยออกมาว่าความรู้สึกจริงๆที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนปากแข็ง เขาจะไม่เก่งเรื่องการแสดงความรู้สึกนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มี The Tower และ Eight of Cups เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขาเองกำลังที่จะเดินหน้าจากไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีจุดจบจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นแบบกระทันหัน เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ แม่มดมองว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นรักซ้อนนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่รู้สึกถึงความเสน่หา มีความลุ่มหลงต่อกันนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้ได้นะคะ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับหลายบุคคลนะคะ มี The Hierophant เข้ามาด้วย เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในราศีพฤษภนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดี จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เป็นคนที่ชอบทำบุญเข้าวัดสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เขาเป็นคนที่สามารถที่จะให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาคนอื่นได้เป็นอย่างดี เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้านะคะ เขามองว่าคุณนะคะ เป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดีนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนค่ะ เป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะดูแลและใส่ใจคนรักด้วยความรักได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็น Knight of Pentacles หมายถึงว่าเขาอยู่ในราศีธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันมังกรค่ะ อายุใกล้เคียงกับตัวคุณนะคะ เป็นคนที่จะเข้าหาคุณในลักษณะของการเป็นเพื่อนนะคะ เขาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทกับคุณนะคะ เขามีความรักและความรู้สึกมั่นคงค่ะ กับตัวคุณ แต่เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยมันออกมานะคะ เหมือนกับว่าเขากลัวว่าเขาจะเสียคุณไปนะคะ เหมือนกับว่า เป็นเพื่อนแอบรักเพื่อนนะคะ แล้วก็เข้าหาคุณแบบลักษณะเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่าที่จะแสดงความรักความรู้สึกออกมาให้คุณรู้อย่างชัดเจนนะคะ มีอีกหนึ่งคนนะคะในความสัมพันธ์เป็น Page of Pentacles นะคะ ลักษณะ ของคนที่อยู่ในราศีธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ ราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ เป็นคนที่อายุ อ่อนกว่าตัวคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากแล้ว แต่มีนิสัยหรือชอบทำอะไรเหมือนเด็กนะคะ มองดูแล้วอาจจะไม่ค่อยจริงจังนะคะ เป็นคนที่ทำไปเล่นไปนะคะ แต่จริงๆแล้วมีความรักมั่นคง และความรู้สึกดีๆ อยากที่จะนำมามอบให้กับตัวคุณนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังมีอีกหนึ่งคนนะคะ ก็คือ Page of Wands ค่ะ ลักษณะของคนที่อยู่ในธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีอายุมากแล้ว แต่มีนิสัยเหมือนเด็ก ชอบทำตัวเหมือนเด็กนะคะ ทำไปเล่นไปดูเหมือนจะไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่ใจร้อนค่ะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องงานนะคะ มองดูแล้วเหมือนกับการกระทำของเขาจะแสดงออกว่าเขาไม่ค่อยจริงจัง ไม่ค่อยใส่ใจอะไรนักนะคะ แต่จริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆนะคะ และมีความรัก ที่มั่นคงนะคะ และพร้อมที่จะเข้ามารุกจีบคุณนะคะ พร้อมที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างรวดเร็วนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นเพื่อนกันก็เป็นได้นะคะ มี Three of Pentacles ขึ้นมาด้วย หมายถึงว่าคุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนกับเพิ่งรู้ใจนะคะ ก็เลยขอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือเขากำลังวางแผนนะคะ คิดที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์พัฒนามากขึ้นนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับ ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีกุม เดี๋ยวเราจะขอไพ่ Romance Angel นะคะ เพื่อเปิดให้กับ ชาวราศีกุมนะคะ ขอคำแนะนำให้ชาวราศีกุมด้วยค่ะ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ Romantic Feeling ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่มีนี้นะคะ เป็นความรักที่เรารู้สึกถึงความรักที่เข้ากันได้นะคะ เป็นความรักที่คุณรู้สึกถึงความรักที่มีความอบอุ่นและอ่อนโยนนะคะ Separation นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะมีการพลัดพราก อาจจะมีการต้องแยกจากกันนะคะ Very soon ค่ะ เขาจะกลับมาเร็วๆนี้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะมีการพลัดพราก อาจจะมีการแยกจากกันนะคะ แต่คุณและเขาจะได้กลับมาพบกันในเร็ววันนะคะ Flirt ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณทำตัวเจ้าชู้นะคะ ให้คุณทำตัวสนุกสนานค่ะ เพื่อเป็นพลังงานดีๆนะคะ ที่จะดึงดูดคนที่เข้ามานะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Attraction ค่ะ ทำตัวให้น่าสนใจนะคะ แล้วความรักที่โรแมนติกนะคะ ความสนุกสนานร่าเริงในตัวคุณจะดึงดูดความรักที่โรแมนติกเข้ามาหาคุณนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ การอ่านนี้ค่ะ เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ